จ๊ะเอ๋พี่น้อง สวัสดีจ้ะพี่น้องสุผู้สู่คน สบายดีกันบ่จ้า ข้อยก็สบายดีอยู่บ่ เลิศสะแมนแตนเลย บ่ได้เฮ็ดคลิป 2 มื้อ เพราะหยังบ่ บ่สบาย บ่ ไปฉีดยาเข็มที่ 3 มา เป็นไข้เลยพี่น้องเอ้ย มันดีขึ้นแล้วล่ะ อู้ แมงวันแม่น่ะ มากินข้างนอกไปจังซี่ล่ะ อันเสียงแหบเสียงแห้ง มันก็โอเคแล้วล่ะ บ่เจ็บคอแล้วล่ะ แต่ว่าก็ยังเป็นหวัดไอนิดหน่อย แมงวันแม่นี่ล่ะ มากินข้างนอก อากาศมันดีไง มากินข้างนอก เปิดโค้กก่อน มา มา มาซอยกัน ซอยกัน มาสิมา มาซอยกัน ซอยกัน ออกมาซอย ออกมาซอย มื้อนี้เสียงดีคือเก่าเลยเด้ มื้อวานนี่บ่มีเสียงเลย มื้อวานนี่เสียงแหบเสียงแห้ง แฟนคลับโทรมาซื้อเลขซื้อหวย เว้านำแฟนคลับก็เว้าบ่ได้ดอก ไอว่าซั่น โอ้ย พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ไคแน่ บ่ไอ มื้อนี้ I love you ซื่อๆ กินยาอันนั้นแหม กินยาทิฟฟี่ ยาทิฟฟี่นี่อยู่จักมัก โอ้ย พวกเจ้าเป็นไข้เป็นไอนะ ซื้อยาทิฟฟี่มากินเด้อ อีหลีเด้ บ่ได้เว้าเล่น แบบมันดีจริงๆ เด้ พี่น้องเอ้ย ไปเที่ยวเมืองไทยไง เอามานำ เวลาไปเที่ยวเมืองไทยก็ซื้อมาเป็นพุ้นน่ะ เป็นลัง เป็นนั่น กล่องใหญ่ๆ แหม ยาทิฟฟี่แหม ซื้อมาตุนไว้พี่น้องเอ้ย เพราะว่า ยาอัน เฮาบ่ถืกกับยาประเทศออสเตรเลียมั้ง <laughs> เฮาถืกกับยาไทย ไปเมืองไทยขนยามาแหมพี่น้องเอ้ย ข่อยละงึด เดี๋ยวเลื่อนมาดีๆ ก่อน เดี๋ยวมาทางนี้เนาะ บ่ ชีด โชคดีจ้ะพี่น้องสุผู้สู่คน กินโค้กตั้งมันลง มันสิได้หายเร็วๆ พี่น้องเอ้ย บ่สบาย 2 วัน กินข้าวก็บ่แซ่บ กินข้าวบ่แซ่บพี่น้อง กินได้ตั้งแต่อันแซนด์วิชอาหารฝรั่งพี่น้องเอ้ย กินข้าวบ่ได้เลย กินได้แต่อาหารฝรั่งพี่น้องเอ้ย <laughs> มื้อนี้ก็กินข้าวบ่ได้เลย กินตำบักหุ่งเอาพี่น้อง ตำบักหุ่งกับขนมเส้นเนี่ย ขนมเส้นยี่ห้อยายชมพู่ขี้มูกเกิดเนี่ย แฟนคลับผู้ใดสิสั่งก็มาแล้วนี่ เห็นบ่เนี่ย เส้นเหนียวนุ่มเนี่ย เห็นบ่ เส้นเหนียวนุ่ม เส้นยาว อู้ เส้นยาวไปฮอดพุ้นน่ะ ไปฮอดบ้านหนองโก บ้านโชคไพรเลยพี่น้องเอ้ย เลิศสะแมนแตนคือเก่าน่ะ เอาคุยแบบนี้ โอ้ กินตำบักหุ่งเผ็ดๆ มันเผ็ดอีหลีเลย สิบอกให้เบิ่งสีมัน พี่น้องเอ้ย เผ็ด เลิศ อร่อย กินข้าวบ่แซ่บ กินตำบักหุ่งเอา จำไม่ได้เป็นไข้เป็นหวัดเป็นไอ กินข้าวบ่แซ่บ กินตำบักหุ่งเอา มีฮอดผักกะเดาที่บอกให้ บ่สบายกินข้าวบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย อร่อย คันว่าไปฉีดยากะบ่ไข้ดอก มันเป็นนำมันฤทธิ์ยา เป็นบ้าให้ไปฉีดสามสี่เข็ม เจ็บอะ เจ็บมาฮอดขี้แร้ขี้ราวนมเนี่ย มันแรง แรงก่อนรถไถหัวงัวคันไถแหม โอ้ มันแรงจริงๆ เจ็บมาแบบขี้กะแร้ไหม เจ็บมาฮอดราวนมนี่ โอ้ย เจ็บพี่น้องเอ้ย เข็มน้อยๆ หนึ่งก็จะมันเจ็บอุบาทว์อุปโลก ของผัวนะ เข็มใหญ่ปานใดก็บ่เจ็บอะ เนาะ บ่สบาย กินข้าวบ่แซ่บ เป็นไง ตอนนั้นแหละ กินแล้วสิได้แหลกๆ คือยายชมพู่เนี่ย ยังนอนข้างบ้าน มีวันเสาร์บ่ไปโรงเรียน อย่าดึกอีหยังมาใส่หัวอีแม่เด้อลูกเอ้ย เด็กน้อยฝรั่งหมู่เพิก <laughs> มันอยากกินส้มตำยายชมพู่ ถ้าแม่นเด็กน้อยแฝดนี่สิเอิ้นมากินเลยเด้ บ่แม่นเด็กน้อยแฝดอยู่ข้างพุ้น เด็กน้อยแฝดอยู่ข้างบ้านพุ้น แต่คันเป็นมื้อนี้ก็สิบ่เอิ้นเขาดอกว่า เพราะหยังวะ เจ้าของเป็นไข้ เอาไข้ไปติดเขา ขอสูดจมูกนะ เป็นหวัด น้องเอ้ย ข้าวบ่แซ่บ เป็นหวัด เป็นหวัดเป็นไอ มันก่อนกับมื้อวานเจ็บคอ เป็นไอคันคอ โอ้ย ไอโคกๆ กินยาทิพย์สี่ 3 วัน 4 วัน 4 ชั่วโมงกินเทื่อ 4 ชั่วโมงกินเทื่อ มื้อนี้สุดยอด มื้อนี้ส่วง เว้าได้ ไอ้กินข้าวบ่แซ่บดอก ลอตเตอรี่มามื้อนี้เด้ ผู้ใดจองลอตเตอรี่นะ ลอตเตอรี่มามื้อนี้ ผู้ใดบ่ทันได้จองก็ทักข้อความมา หรือผู้ใดสิซื้อเบอร์เงินเบอร์ทองกับยายชมพู่ก็ทักมา เบอร์เงินเบอร์ทองขายออสเตรเลีย แต่ว่าลอตเตอรี่ขายทั่วโลก เดี๋ยว เป็นหวัด กินข้าวบ่แซ่บ กินตำบักหุ่งเอา บอกเลขแล้ว ตัวให้กันเสียเงิน ตีกันเอาเด้อ ลอตเตอรี่มามื้อนี้ ตีเลขเอา ตีเลขเอา ตีได้ตัวไหนมาซื้อยายชมพู่ นึกว่าแต่พวกเจ้าเล่นเลข คนขายยังเล่นคัก แขวซีกัน ยายผู้ละมักเล่นเลขเนาะ ตีเอาโลด เอ้ย บ่สบาย กินข้าวบ่แซ่บ ตำบักหุ่งเหรอ นกเขาเด้ บ่แม่นนกข่อยเด้ นกเขา คันแม่นนกข่อย ข่อยจับปิ้งแล้วนี่ นกเขาก็จับปิ้งบ่ได้ ผิดกฎหมาย ปิ้งนกกินกับตำบักหุ่งมันแซ่บ